สวัสดีค่ะทุกคนพี่ June ค่ะวันนี้นะคะพี่ June จะมาทานอ่า ผัดผักกวางตุ้งน้ำมันหอยนะคะเดี๋ยวพี่ June จะใส่แออกระเทียมเจียวลงไปก่อนนะคะ อันนี้ก็น้ำปลานะคะโอเค นี่ก็ข้าวเปล่า ตรงนี้เป็นมุมที่พี่ June ทำงานนะคะตอนนี้มีเวลาว่างอยู่นิดหน่อยเท่านั้นนะคะก็มาทำคลิปเอายอดวิวก่อนแล้วกันนะคะมาทานข้าวด้วยกันค่ะทุกคนผัดผักกวางตุ้งน้ำมันหอยนะคะกินได้ตามเวลานะคะ อร่อยไม่อร่อยฝีมือพี่ June อร่อยแน่นอนค่ะ ทานด้วยกันค่ะ อันนี้นะพี่ June จะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับการที่คนที่เขาไม่ทำ YouTube นะคะคนที่เขาไม่ทำ YouTube เขาไม่เข้าใจอะไรนะคะเนี่ยเหมือนพี่ June คุยอยู่กับกล้องเนี่ยเขาก็มาดูมาดูมาสอบมาแอบเบิ่งนะคะว่าเอ๊ะทำไมคุยอยู่กับกล้องได้ทั้งวันทั้งคืนหรือว่าคุยเอ๊ะทำไมอ่าต้องนู่นนั่นนี่อะไรประมาณนั้นนะคะเพราะว่าบางคนที่เขาไม่ทำเกี่ยวกับช่อง YouTube นี่เขาจะไม่เข้าใจนะคะเขาเข้าใจว่าเออคนเข้าไปอยู่ในโซเชียลได้ยังไงทั้งวันอะไรประมาณนี้นะคะคิดถ้าคนคิดลบก็จะคิดเป็นลบนะคะแต่พี่ June น่ะค่อนข้างเป็นคนตรงๆนะคะ เมื่อก่อนตรงมากแต่ตอนนี้ รู้สึกว่าต้องหักโค้งบ้างนะคะเพราะบางทีเวลา คือการพูดตรงหรือว่าการเป็นคนที่ว่า จริงใจอะไรประมาณนี้นะคะมันก็เป็นผลดีนะคะแต่การที่ว่าพูดตรงเกินไปเนี่ยมันก็บางครั้งมันก็ไปทำร้ายจิตใจคนเหมือนกันนะคะเมื่อก่อนพี่ June ไม่แคร์ค่ะไม่สนใจนะคะ คืออ่าเราคิดยังไงเราก็พูดไปแบบนั้นนะคะแต่พอตอนหลังนี่รู้สึกว่าเออการที่เราพูดตรงไป จริงใจไปเนี่ย มันไปทำร้ายจิตใจใครหรือเปล่าเนาะ อย่างยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ แม่ของแฟนน่ะเอาของมาฝากใช่ไหมคะแต่เป็นของที่พี่ June น่ะไม่ชอบ แต่เขาอะใส่รถมาให้เราเรียบร้อยถึงบ้าน พี่ June ก็จะบอกเขาไปเลยว่า June ไม่ชอบทาน พี่ June ไม่กิน แต่ถ้าคิดสักนิดนึงว่าเออ เราไม่จำเป็นต้องพูดก็ได้ขอบคุณเขาเฉยๆทานหรือไม่ทานนั้นเอาอีกเรื่องหนึ่งนะคะแต่พี่ June ก็พูดผ่าแปดไปเลยค่ะว่าพี่ June อ่ะไม่ทานนะคะ เขาก็น้อยใจแล้วก็เก็บกลับบ้านไปบอกว่า ถ้างั้นน่ะแม่เอากลับบ้านแล้วกันก็ พอได้ยินอย่างนั้นเราก็มีความรู้สึกว่าสำนึกได้หรือเปล่านะคะสำนึกได้ว่าการที่เราไปพูดแบบนั้นน่ะ มันน่ะทำร้ายจิตใจเขาไหมเพราะว่าเขาอุตส่าห์เอาของมาฝากเราถึงบ้านมีพวกผลมงผลไม้เต็มไปหมดเลยนะคะใส่รถอ่าท้ายรถเก๋งมาน่ะเต็มเลยทีนี้น่ะมีบางอย่างที่เรากินได้แล้วก็บางอย่างที่เรากินไม่ได้นะคะทีนี้น่ะ บางอย่างที่เรากินไม่ได้อะ เราก็บอกเขาไปเลยเลือกที่จะบอกเขาไปเลยเพราะพี่ June เป็นคนตรงไงพี่ June บอกว่าพี่ June ไม่กิน ทีนี้เขาก็น้อยใจบอกว่าถ้าไม่กินเดี๋ยวแม่เอากลับบ้านนะอะไรเงี้ยก็รู้สึกผิดนะคะนี่คือรู้สึกผิด แต่เวลาพูดออกไปก็แต่ยังเป็นคนยังซื่อตรงเหมือนเดิมยังตรงตลอดนะคะตรงตลอดคือ ถ้าไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการเราก็ปฏิเสธเลย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสิ่งที่เราต้องการแล้วก็มีคนเอามาให้เราเราก็ขอบคุณ อันนี้คือว่าขอบคุณทุกครั้งนี่คือติดเป็นนิสัยนะคะ นี่แหละก็คือพี่ June จะมาบอกว่าการเป็นคนพูดตรงดีไหมดีนะคะ แต่ว่าบางอย่างนะหักโค้งบ้างนะคะ อย่า รถสิบล้อชนก็ไม่หลบอะไรประมาณนี้แหละค่ะ หักโค้งบ้างก็ดี เอามาทานกันค่ะ เม้าท์มอยหอยสังเลยนะคะ โอเคนะคะ มีเวลาน้อยเหมือนกัน อืม อร่อย ใส่พริกน้ำปลาหน่อย กว่าจะกินได้เนี่ยนะคะ เป็นเรื่องอัดอั้นตันใจหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ บางทีน่ะ คืออ่าพี่ June เป็นคนตรง การเป็นคนตรงเนี่ยมันก็ดีดีอย่างหนึ่งคือเราอะไม่จำเป็นน่ะต้องมาเก็บอะไรไว้ ใช่ก็ใช่ ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ แต่บางทีก็คือว่าเลือกใช้แล้วแต่โอกาสนะคะ คือไม่เป็นคนโกหก เป็นคนจริงใจกับเพื่อน เพื่อนจะจริงใจหรือเปล่าเราไม่รู้ แต่คือว่าเราจริงใจ แต่ว่าเราก็จะดูว่าคนที่เข้าใกล้เรานี่ก็คือว่ามีความจริงใจกี่เปอร์เซ็นต์ เราก็คัดเฉพาะคนไหนที่เราสมควรคบไม่สมควรคบนะคะ ยอดอวบๆอ้วนๆทั้งนั้นเลยนะคะ อืม พี่ June มาทานอยู่ตรงนี้เดี๋ยวลูกค้าเรียกพี่ June ก็ต้องลุกขึ้นทำอาหารแล้วนะคะ ลูกค้าเรียกเอาตังค์ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะคลิปหน้านะคะว่าพี่ June เอาอะไรมาให้ทานว่าพี่ June จะเมาส์ม้อยอะไรดีกว่านะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะไปก่อนนะคะเอาหาเงินก่อนค่ะ